สองพุ่น
สมเด็จวัดระฆังพิมพ์
ในกลุ่มแค่นั้นแหละมันใส่
เม็ดขนุน เม็ดขนุนนะครับผม
พอหน่อยๆ
เนื้อแก่งนะครับผมอันนี้ เนื้อแก่งมากเลยนะครับ
คนมักม่วนเนาะเพิ่นก็กิน
มีมวลสารมีอะไรนะผมวันนี้ครับ พิมพ์นี้
ผัวเพิ่นยืนเบิ่งเซยอยู่
เป็นพิมพ์ที่ค่อนข้าง
กันจักหน่อยเด้อ
เจอน้อยนะผม
ผัวเพิ่นก็เลย หัวฟูฟู
นี่ครับสวยสวยมากเลยนะครับผมเนื้อฉ่ำๆเลยครับ แต่อันนี้อยู่ในกรอบทองก็เลยสีสะท้อนจากอะคริลิกนะครับผมก็เลยมองไม่ค่อยชัดนะครับ